พื้นที่สวนเราก็ประมาณพันกว่าไร่นะครับ เราก็ ปลูกผีพวนหลายสายพันธุ์นะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากจะแวะมาชิมผีพวนที่ไร่ของเราก็เชิญได้เลยครับ มีหลายสายพันธุ์ครับ มีรสเปรี้ยวรสหวานมีหมดครับ ต้นนี้ก็ เป็นสายพันธุ์ ขี้ไหลด๊ากนะครับ ที่ได้มาจาก แถวยุโรปครับ ชื่อพันธุ์ขี้ไหลด๊ากครับ ขี้ไหลด๊ากนี่จะ มีรสเปรี้ยวนิดนึงครับสำหรับใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีครับ พันธุ์นี้ก็สามารถช่วยได้นะครับ นี่ครับ หาซื้อได้ใน ตามตลาดแล้วก็ ร้านใกล้บ้านนะครับ ที่ พวกเราไปวางขายนะครับ สดจากได้เลยครับนะครับ พันธุ์ขี้ไหลด๊ากนะครับ พันธุ์ชื่อพันธุ์นะครับ ก็ จะเข้าไปดูที่ ข้างในอีกครับ เพราะว่ามันมีหลายสายพันธุ์นะครับ แต่แนะนำพันธุ์นี้ครับ ใครที่ ขับถ่ายไม่สะดวกนะครับ ขับถ่ายไม่สะดวกต้องพันธุ์นี้เลยครับ ขี้ไหลด๊ากครับ นะครับ ไปครับ